สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada อีกแล้วนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada easy simple but yummy <laughs> พี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากินตำหมึกกระดองพี่น้อง octopus salad หมึกกระดองหน่อยพี่น้องตะปูตะปีตะมุตะมะ อืมวันนี้ตำใส่บักฮุงด้วยพี่น้องจ๋าโอ้ยตำใส่บักฮุงโรยเม็ดผักเกษตรพี่น้องมาเบิ่งวันนี้ตำเองนะจ๊ะ มามาได้หยังกินน้อจ้าพี่น้องมา <coughs> จะบอกว่า วันนี้ตำแบบว่าตำแซ่บๆออกแบบเปรี้ยวหวานปลาร้านัวมากพี่น้องผักก็มีแค่นี้แหละจ้ะมาบักสลีเอามาย่างละอันพี่น้องกระเจี๊ยบมาค่ะเบื้องนี้พี่น้องจ๋า <laughs> สิบบาทพันนะโอ้ยผักเกษตรหน่อยพี่น้องนำเสนอ Green Seas อันนี้หมึกไอ้ร้านน้องหมวยนะจ๊ะทุกคนร้านแฟนน้องหมวยบัวใหญ่นะจ๊ะพิกัดไปซื้อเลยนะจ๊ะทุกคนซีฟู้ดน้องหมวยนะจ๊ะอืมจากเราซื้อร้านหยังดอกข่อยยังเอิ่นซีฟู้ดน้องหมวยมาจ้ะพี่น้องอืมข่อยจะบ่ใส่แว่นตาเด้อมื้อนี้งมๆซาวๆมาค่ะอันน้องหมวยเพิ่นแนะนำว่าให้สะดุ้งอันน้ำร้อนข่อยย้านมันบ่สุกพี่น้องข่อยก็ต้มมาเลยอืมนานๆกินเทื่อนึงพี่น้องอาหารทะเลอืมจักเพิ่นอืมอืมอืมอันนี้เป็นแคบหมูเตาฟืนอำเภอประทายนะจ๊ะอืม จั่งแม่นเพิ่นดีครับ ดีหยังพี่น้อง เพิ่นส่งแคบหมูถึงบ้าน เพิ่นให้เฮาปลายทางแต่ว่าบ่บ่ได้ให้อั่นคนมาส่งคิดเงินเด้เฮาส่งเฮาโอนเงินไปตรงเพิ่นเลย อืม อืม เอาหมักสลีก่อน อืม กากหมูเตาฟืนอำเภอประทาย แต่บ่รู้ว่าตำบลนางลำบ่ อืม กรอบแบบว่า อืม บ่มีตอนแข็งเลยพี่น้อง อันนี้ใส่ใส่บักฮุงมานิดหน่อย บักฮุง ผัก ซื้อร้านเจ๊หน่วย เจ๊อำนวย เจ๊อำนวยข้างๆน้องหมวยล่ะ ตัวพอดีกินพี่น้องขนาดต้มเลยเด้เนาะ จะบอกว่าตอนล่าง กินแห้งแห้งพี่น้อง อันเนี้ย ก็บ่อยากบ่ค่อยอยากกินปลาหมึก อืม จักเพิ่นจะใส่หยังแน่เนาะ อืมข่อยแซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนแหละพี่น้องอันตำๆเนี่ย อันที่โพสอาจจะเป็นคลิป คลิปที่อัดไว้เนาะ อืม เอ้า คือแม่นแท้ล่ะ หลายๆหัวบ่เอาเอาหัวที่บ่ บ่ปาดตาออก อืม หรือว่าเอาออกดู โอ้ <laughs> อืม เอาออกดู <laughs> อืม บ่เห็นหู อืม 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 ซื้อของซื้อผักหลายๆเพิ่นแถมเม็ดผักเกษตรมา ถุงบักใหญ่ค่ะ อืม พอดีแม่ค้าจะกลับบ้าน จะเก็บร้านนะพี่น้อง แปดสิบบาทจ้ะ ซื้อของละแปดสิบบาท แถมแล้วแถมอีก <laughs> อืม บอกให้เราลดแล้วผัดเล่นบักแถม อืม อืม เห็นเพิ่นกินแต่แซ่บแต่แซ่บ อืมปลาหมึกมัน แต่ว่าเจ้าของกินแล้วรสชาติ มันก็จั่งใดล่ะพี่น้องบอกบ่ถูก บ่ค่อยมักปานใดแต่กินได้อยู่พี่น้อง อืม <laughs> อันนี้บ่ได้อีหลีพี่น้อง <laughs> มันมันเป็นดิน อืม ขอโทษนะจ๊ะ <laughs> อันนี้บ่ได้อีหลีมัน อืม สงสัยแบบตรงเลยแบบ ตรงกระเพาะจ้ะ มันจะเป็นกระเพาะขาวๆนะสีขาว เออคำนี่เป็นดินนี่ดิพี่น้อง <laughs> บอกบอกน้องหมวยว่า อัน เพียดกินบ่เป็นอีหลีบักปลาหมึกเนี่ย จักสุกส่ำใดดิบจั่งใด อืม คัก เผ็ด อืม อืม บ่ขอกินหัวเด้อพี่น้อง <laughs> เข็ดเข็ดคำบางหันน่ะ อืม แบบตอนไปล้างก็จักเอาหยังออกแหน่จั่งซี้นะ จะฝ่าวเด้อพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่โทรพอโทรมาอีกแล้ว อืม แป๊บนึงไปกินข้าวกัน อืม โอ๊ย <laughs> ถามว่าแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ป๊าดคือจั่งข้อยตำอั่นในผักเกษตรเนาะ <laughs> อืม พอดีล่ะเอาน้ำอันนี้ ตำให้แม่เลย แล้วบ่มักเผ็ด บ่ต้องใส่พริกอีก แต่ปานนี้ก็เผ็ด อืม ป๊า เวลาคือแล่นหันแท้ <laughs> โอ๊ย ขออภัยนะจ๊ะพี่น้องจ้าเผ็ดเผ็ด หิวข้าวแต่บ่ได้เอาข้าวมานำพี่น้องจ๋า กินแล้วเสียวนี้ฝ่าวไปพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ จ้า พี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชม Surada นะจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่สำหรับเพื่อนใหม่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า Thank you for watching. Have a nice day. See you next clip video. Thank you. Be good. Take care, my friend. Bye bye. See you.